มาแล้วครับกับปฏิบัติการกำจัดต้นยางที่ติดเชื้อตายนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่างๆครับผม แล้วก็ อย่างที่บอกครับ มาทำเชลเตอร์กักขาก ไว้ในสวนยาง เพื่อปฏิบัติการกันทั้งวัน เดี๋ยวเป็นยังไง ติดตามเลยครับผม สวัสดีครับ ไงเรียบร้อยครับ เชลเตอร์กักกาก <laughs> หลบลี้หนีผู้คนหนีความวุ่นวายก็มาอยู่ในสวนยางปลูกเปลนอน ภายใต้ผ้าเต็นท์ที่เรียกว่าควายชีตโอ้โหโคตรได้เลยนะเอาละครับ อ่ะ ก็อย่างที่บอกครับ นะอ่า คลิปแรกนะที่ผม ที่ผมเข้ามาสำรวจครับมาเจออะไรครับโอ้โห นะครับ เนี่ยโรคใบร่วงมาแล้วครับโดยเฉพาะอกร้อยเนี่ยนะครับช่วงนี้อกร้อยเนี่ยเป็น ถือว่าเป็นของแสลงมากเลยครับ สำหรับ โรคใบร่วงเนี่ย อกร้อยนี่มีโอกาสมีโอกาสโดนโรคใบร่วงเล่นนานจนกระทั่งถึง ถึงขั้นตายได้นะครับเนี่ยของผมสองต้นหลังจากสำรวจอ่ะ ครับ เรื่อง การเข้ามาอยู่ในสวนยางนะฮะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ทั้งหมดต่างๆนะเพื่อเพื่อเป็นการ ยับยั้งหยุดยั้งไว้ก่อนนะครับอย่าอย่าให้มันเยอะเกินไปว่างั้น อ่ะ ไปดูตามลักษณะต่างๆดีกว่าครับ นี่ นี่ไม่ใช่ต้นยางนะครับเป็นจำปาทองครับเจอแล้วครับ โอ้ย นะฮะเริ่มมาแล้วนะครับระวังนะครับพี่น้องสวนยาง นะเชื้อมาแล้วครับ นี่ ใบใบเริ่มเคลื่อนแล้วนะฮะ ฝนตกฝนตกอยู่หลายวันเป็นไงครับ มาแล้วนะครับ ต้องระวังแล้วครับ เนี่ย เข้ามา เพื่อสำรวจดูนะฮะ วันก่อนเดินไม่ทั่วครับ เดี๋ยว ติดติดแท้ครับมีสองต้นเรียบร้อยแล้วครับ นะวันนี้ภารกิจของเราก็คือ นะต้องเอาลงก่อนครับ เดี๋ยวโค่นเลยครับ โค่นแล้วค่อยขุดหลุมทีหลังอ่ะ เดี๋ยวไปดูครับ แต่มันต้นไม่ใหญ่นะต้นไม่ใหญ่ อ่ะ นี่ หล่นแล้วนะ เรียบร้อยแล้วครับต้นนี้ นะฮะ นี่ ต้นขนาด ก็ไม่ก็ไม่โตเท่าไหร่นะไม่โตเท่าไหร่ สองต้นนะ อยู่ฝั่งนี้ต้นหนึ่ง นะ ให้มาดู นะ ครับ เจอแล้วครับเจอแล้วระวังนะครับ อ่ะ มันก็เริ่มต้นอย่างนี้แหละครับนะ เริ่มต้นทีละน้อยๆอย่างนี้แหละ นะ แต่ต้นนี้ อาจจะยังไม่ อ่ะต้อง แต่ถ้าดู แล้วก็โดนแล้วนะโดนแล้วแต่ไม่รู้ อ่ะอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนู้นอ่ะถือว่าสามต้น แต่ที่ตายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วสองต้นนะนี่ นี่ครับต้นนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับนะ นี่ นะโดนไปแล้วนะ เสร็จครับ นี่ท่านดูใบ ใบยางที่หล่นนะเกลื่อนแล้วนะนี่ มันเริ่มต้นทีละน้อยๆอย่างนี้แหละครับ นะแต่ พอถ้าเราไม่จัดการอะไรมันก็จะ ลามไปเรื่อย คือปฏิบัติการก็มันไม่ถือว่าเป็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับนะ แต่ก็ ดีกว่าเราจะปล่อยไว้นิ่งเฉย แบบโบราณแบบโบราณ เดี๋ยวผมจะใส่ใส่คาร์ดไว้ให้ให้ดูว่าสวนที่ผมขึ้นไป ไปถ่ายตอนที่ขึ้นหาพันไม้ โอ้โหเป็นวงกว้างเลยนะว่าน่ากลัวขนาดไหนเนี่ย ต้องสำรวจตอนต้นตอนนี้แหละนะจัดการให้ดีหากเราเจอ นะครับอ่ะมาปฏิบัติกันเลย นี่ เรียบร้อยนะถึงถึงโคนแล้วนะ นะตายแห้งเลย อ่ะแล้วเดี๋ยวที่บอกว่าถึงโคนนะ เดี๋ยวมาดู อ่ะมันมีอีกต้นหนึ่ง ซึ่ง สามารถบอกได้ว่าเชื้อมันระบาดมันลุกลามจาก ส่วนไหนก่อนนะ มาดูกัน ท่านสังเกต ส่วนด้านบนมองขึ้นไปเมื่อตะกี้เป็นไง นะตายผุแล้วเนี่ยผมผมโค่นนะกิ่งหล่นใส่เลยเมื่อกี้แต่กิ่งไม่ใหญ่นะ นะกิ่ง แสดงว่าเชื้อมันระบาด นะเชื้อมันระบาดมันติด แล้วมันลุกลามเข้าสู่กิ่งก้านนะทางใบทางกิ่งทางก้านแล้วก็ เข้าสู่ด้านใน นะฮะนี่ก็คือเชื้ออีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นะ ที่มันมาผสมโรงกันครับเชื้ออะไรเชื้อที่อยู่เดิมอยู่แล้ว นะ เนี่ย น่ากลัวครับเห็นไหม ส่วนด้านบนนะตะกี้ด้านบน นะด้านบนปูแล้ว แต่ด้านล่างที่โคนมันยังคงมีน้ำน้ำยางอยู่นะ แสดงว่ามันมันเริ่มลุกลามมาจากนี่ จากด้านบนนะครับ แล้วเชื้อมันค่อยๆ เข้าไปในไส้นะ แล้วก็ลุกลาม นี่ นะลุกลามไปสู่ ไปสู่โคนนะแล้วลงไปอยู่ใต้ดินตามรากอย่างนี้ นี่ไงจึงต้องขุดนะขุดขุดล้อมเลย อ่ะเดี๋ยวปฏิบัติการขุดทอ นะเดี๋ยว หาขุดกันทอนะครับ สาเหตุที่ต้องขุดนะอย่างที่บอกครับนะ เชื้อมันลงไปสู่ยังไง ด้านอ่าด้านจากด้านบนนะจากจากจากใบจากกิ่งลงมา แล้วลงไปสู่ใต้ดินนะครับ พอลงไปสู่ใต้ดินทีนี้มันก็ไปอยู่ตามราก แล้วเดี๋ยวนอกจาก ขุดขุดขุดโคนแล้วเราก็ต้องขุด ขุดล้อมกั้นกลางนะเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู หลายท่านรู้แหละแต่ มาดูเพื่อ นะปฏิบัติการ หยุดเชื้อ ทำเท่าที่ทำได้ก่อนครับนี่ เชื้อที่อยู่ตามรากนะตามราก เพราะมันลงไปมันลงไปสู่รากใต้ดินนะ อันตรายมากนะครับ หลุมเรียบร้อยนะหน้าหลุมนี่ ขุดครับนะ ก็ ลึกนะความลึก ก็ประมาณสักห้าสิบ ห้าสิบเซนติเมตร ความกว้างก็ถ้าดูแล้ว ก็ประมาณห้าสิบเหมือนกันนะห้าสิบ แล้วก็ นะตอมันก็จะลด นะจะอยู่อย่างนั้นแล้วแล้วแล้วเราก็ หาบ้อง นะ บ้องให้มันให้มันเป็นต้นเป็นต้นเป็นต้น แล้วก็ดับลงไป ในหลุมนะครับ นี่ คือมันเป็น วิธีที่เป็นวิธีแบบบ้านๆนะครับ หลังจากขุด ขุดเสร็จก็จัดการนะครับ สับเป็นต้นนะ แล้วก็เผาไฟนะจากนั้นก็ ใช้ปูนขาวมาโรยซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ มามา มาบ้อง <laughs> เป็นท่อนเป็นท่อนกันเลยครับ เห็นสีดำนี่ไหมนี่ นี่มาดู นี่สีดำเนี่ย ตามที่รู้มานะครับก็บอกว่านี่แหละคือเส้นของ เจ้าเชื้อราดำ นะครับ ทีหลังถ้าเกิดว่าเราไม่ ไม่เผามันไม่เผามันนะ อ่าพอเจ้าต้นไม้เนี้ย มันปลูกถึงระดับหนึ่งแล้วนะมันก็จะเป็นขนงอกขึ้นมาเนี่ยสังเกตดูสังเกตดูถ้าสมมุติว่าเราไม่ไปทำอะไรมันนะ มันก็จะเป็นขนงอกขึ้นมานะที่ นี่นี่เริ่มมีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ไม่รู้เห็นไหมนะเดี๋ยวจะซูมให้ดู นะซูมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ เนี่ย นะมันเริ่มที่จะเป็นขนนะเห็นไหมเห็นสีน้ำตาลเนี่ย นะขนสีดำๆทีหลังมันจะเป็นสีดำ นี่แหละครับ คือเจ้า อาสปอร์ของมันนะทีหลังมันจะเป็นสปอร์นะสปอร์แล้วมันก็ลอยฟุ้งนะ นะมันก็ลอยฟุ้ง นะ เนี่ยท่านเห็นไหมเป็นสีน้ำตาล แล้วมีอ่าเป็นขนขาวๆนั่นแหละครับสปอร์มัน ครับนี่ นี่แหละครับ ตัวต้นเหตุนะ มันก็จะขึ้นเป็นมันเป็นรานะเป็นเชื้อเป็นรา ครับ เนื่องจาก ขั้นตอนยังมีอีก สักประมาณสองขั้นตอนนะครับ ผมเองก็ไม่อยากที่จะข้ามหรือลัดขั้นตอนใดนะฮะ ก็เลยอยากจะถ่ายให้ดูกันไปเป็นอ่าทุกขั้นตอนกันเลยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับ ฮะ อ่าแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับผม